เปิดประชุมในส่วนของกลยุทธ์ของตลาดอนุพันธ์นะคะเเริ่มต้นในส่วนของ เซ็ต ห้าสิบ Index Future ก่อนนะคะแนวโน้มตลาดเนี่ยเรามองว่าน่าจะพักตัวลงในกรอบจำกัดนะคะเรื่องเอผลการประมูลพันธบัตรที่ค่อนข้างอ่อนแอในสเปนเนี่ยน่าจะเข้ามาสร้างความกังวลใจต่อการลงทุนของนักลงทุนนะคะประกอบกับ ความเห็นของประธาน ธนาคารกลางยุโรปหรือว่า อี ซี บี เนี่ยที่มีความกังวลต่อแนวโน้มเศรษฐกิจของยูโรโซนที่จะเผชิญความเสี่ยงในช่วงขาลงตรงนี้ก็ค่อนข้างสร้างแรงกดดันเพิ่มเติมเข้ามาในตลาดหลังจากที่ผิดหวังในเรื่องของ คิว อี สาม ไปแล้วนะคะตรงนี้ทำให้ตลาดหุ้นทั่วโลกเนี่ยค่อนข้างที่จะซบเซานะคะตลาดบ้านเราก็มีแนวโน้มในทางปรับตัวลงมากขึ้นนะคะแต่ว่าเราก็ยังมองว่ากรอบการปรับลงอาจจะอยู่จำกัดเนื่องจากยังคง มีปริมาณการซื้อขายในช่วงนี้อาจจะดูค่อนข้างเบาบางอยู่เพราะอยู่ใกล้ช่วงเทศกาลวันหยุดนะคะเรายังคงคำแนะนำให้การให้มีการถือ short ตัว เอส ห้าสิบ เอ็ม สิบสอง ต่อนะคะแล้วก็ให้ตัดขาดทุนหากยืนเหนือระดับ แปดร้อยสี่สิบเจ็ด จุดนะคะในส่วนของ เซ็ต ห้าสิบ Index Future นะคะเรา หลังจากที่เมื่อวาน ให้ take ปิดตัว short put ไปแล้วเนี่ยวันนี้กลยุทธ์เราแนะนำให้ถือฝั่งทางด้าน short call นะคะดูจากตัว put call volume ที่อยู่ในระดับทรงตัว ศูนย์จุดแปดสี่ นะคะแต่ว่าในส่วนของ put call โอ ไอ เนี่ยเพิ่มขึ้นมานะคะอยู่ที่ระดับ หนึ่งจุดสามหนึ่ง นะคะในขณะที่ implied volatility โดยรวมของ call ยังคงน้อยกว่า put ต่อเนื่องเป็นวันที่สามนะคะตรงนี้เป็นการสะท้อนภาพตลาดที่ยังคงผันผวนอิงทางทิศทางขาลงอยู่นะคะ ในตัว เซ็ต ห้าสิบ เนี่ยเรามองว่าน่าจะปรับตัวลง จากการแรงขายทำกำไรระยะสั้นนะคะแต่ว่าคาดว่าการปรับตัวลงอาจจะยังอยู่ในกรอบจำกัดอยู่นะคะก็จะยังให้ ยังคงมีแรงซื้อจากนักลงทุนต่างชาติอยู่บ้างนะคะแนะนำ เปิดตัว short call สัญญาเดือนมิถุนายนที่ราคาใช้สิทธิ์ แปดห้าศูนย์ นะคะ ในส่วนของ Single Stock Future นะคะเลือกสองตัวนะคะก็คือตัว ไอ ที ดี เอ็ม สิบสอง กับตัว เค ที บี เอ็ม สิบสอง นะคะทั้งสองตัวเนี่ยเรามองเทรนเป็น sideway down นะคะเริ่มต้นในส่วนของ ไอ ที ดี เอ็ม สิบสอง ก่อนนะคะในแง่ของ strategy เองเรามองว่าราคาเนี่ยได้ปรับตัวลงต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ย อี เอ็ม เอ ทุกเส้นนะคะปิดเป็นแท่งเทียนสีดำยาวเต็มแท่งรวมถึง indicator ทุกตัวให้ค่าสัญญาณลบนะคะเพราะฉะนั้น แนะนำให้ปิด long เดิมแล้วก็รอเปิด long ใหม่หาก ราคายังไม่หลุด สามบาทห้าสิบ นะคะ ตัว เค ที บี เอ็ม สิบสอง นะคะเทรนเป็น sideway down เนี่ยตรงนี้เรามองว่าราคายังคงปรับตัวลงอย่างต่อเนื่องนะคะ เอ็ม เอ ซี ดี ตัดเส้น Zero Line รวมทั้ง อาร์ เอส ไอ นะคะและ Modified Stochastic เนี่ยยังคงให้ค่าสัญญาณลบนะคะเราแนะนำ short ต่อโดยตัดขาดทุนที่ สิบเจ็ดบาทห้าสิบ ค่ะ ในส่วนของ commodity นะคะ ตัว gold futures เนี่ย ตรงนี้เรามองแนวโน้มว่าหลังจากที่ปรับลงมาค่อนข้างแรงนะคะ น่าจะมีการ rebound หลังจากรับข่าวลบไปในระดับหนึ่งแล้วนะคะ ถึงแม้ว่าเทรนด์โดยรวมจะยังคงเป็น sideway down เราก็ยังมองว่าอาจจะมีการซื้อลุ้น rebound ตัว จี เอฟ เจ สิบสอง แล้วก็ จี เอฟ สิบ เจ สิบสอง ได้นะคะ แต่ว่าถ้าหากปรับตัวลงต่อแรงหลุด สองหมื่นสามพันแปดร้อยห้าสิบ เนี่ยอาจจะต้อง short ตามนะคะ ตัว Silver Future นะคะ ตัวนี้เรามองว่ามีลุ้นดีดกลับเช่นเดียวกับตัวทองคำนะคะ เราแนะนำให้เปิด long เอส วี เจ สิบสอง โดยตัดขาดทุนที่ เก้าร้อยเจ็ดสิบ บาทนะคะ สุดท้ายนะคะ ตัว Oil Future นะคะ ตัวนี้เนี่ยเรามองแนวโน้มว่าได้รับแรงกดดันจากเรื่องสต็อกน้ำมันดิบเนี่ย สหรัฐที่เพิ่มขึ้นนะคะ ตัวนี้เราทยอยแนะนำให้ทยอยทำกำไรตัว long บี อาร์ เจ สิบสอง นะคะ แล้วก็วางจุดตัดขาดทุนไว้ที่ สามพันแปดร้อย บาทค่ะ ปิดประชุมในส่วนของกลยุทธ์อนุพันธ์ค่ะ